สบายดีคนมักเลขเด็ดบ่ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเฮาสบายดีกันบ่ทุกผู้ทุกคนเลยเนาะ มื้อนี้วันที่ 10 เดือน 9 2064 จะมาลงแนวทางเลขลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 13 เดือน 9 2064 เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปเอาแนวทางเลขลาววันที่ 13 พี่น้องเฮาจะพาไปสรุปเลขลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 ก่อนว่าเข้าบ่หรือบ่เข้าเนาะจะมาสรุปพร้อมกันพี่น้องเฮาถือว่าบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลากะไปเอากันเลยพี่น้องเฮา เฮามาสรุปกันเลยเนาะเลขลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 เดือน 9 2064 เนาะ ลาวพัฒนา มื้อนั้นให้เด่น 6 กับ 5 เนาะเลขเรียงให้ไป 7802 เนาะไปจับใส่ 65 67 68 60 62 57 58 50 52 เนาะ ผู้ใดบ่มักเลขเด่นสามารถเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมี 78 70 72 80 82 02 เนาะผมข่อยเจาะให้มี 95 62 52 60 19 เนาะเน้นไปที่ 62 กับ 19 เนาะเลข 3 ตัวก็ให้ไปตามนี้เนาะเลข 3 ตัวเนาะผลเลขออกเลขออกหยัง เลขออก 379 2 ตัวล่างออก 73 เนาะถือว่า หลุดไปเด้อบ่เข้าเด้อเลขลาววันที่ 9 ของเฮาเดือน 9 2004 นี่ บ่เข้าเนาะหลุดไปถือว่าเข้ามา 3 งวดติดเนาะงวดที่ 4หลุดไปแล้วเนาะถือว่า งวดวันที่ 13 นี่สิเข้าบ่หรือบ่เข้ากะพิจารณาเบิ่งเอาต่อเด้อพี่น้องเด้อถือว่าสรุปคร่าวๆถือว่า บ่เข้าเด้อวันที่ 9 เดือน 9 นี่เด้อถือว่าบ่เข้าเข้าก็ว่าเข้าบ่เข้าก็ว่าบ่เข้าพี่น้องข้อยคนง่ายๆเลยเนาะถือว่าบ่ได้ขี้ตั๋วขี้โลภผู้ใดเนาะ เฮาไปเอาเลขลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 13 กันดีกว่าเนาะ วันที่ 13 เดือน 9 2064 ลาวพัฒนา ให้เด่นไปที่ 6 กับ 5 คือเก่าเนาะเฮ็ดเลขออกมาได้สูตรเก่าเนาะเด่น 6 กับ 5 เรียงจะให้ไป 7801 เนาะ และข้อยได้เฮ็ดสูตรออกมาอีกสูตรหนึ่งเนาะก็มี 00 เนาะมี 00 06 57 34 เนาะเน้นให้ 4 หาง มักสุดใจก็มี 00 กับ 06 เนาะ57 34 เนาะไปจับใส่คือเก่าเนาะ65 67 68 60 61 57 58 50 51 ผู้ใดบ่มักเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมี 78 70 71 80 81 01 เนาะแล้วแต่พี่น้องมักเนาะนี่เนาะ เลข 3 ตัวค่อยมัก870 กับ 006 หรือว่าไปปิ้นไปกลับเอาแล้วแต่ผู้ใดมักปิ้นมักกลับเอาเด้อ บนล่างเลยเนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 13 เดือน 9 2064 ขอให้เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 13 เดือน 9 2064 พี่น้องเฮา ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเฮาเนาะก็ถือว่านำเลขไปซื้ออย่างมีสติเนาะซื้ออย่างมีสติเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยเองยังบ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกหยังเนาะจังซั่นจังว่านำเลขไปซื้ออย่างมีสติเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเฮาถือว่าสบายดีกันเบิดทุกผู้ทุกคนขอให้เฮงจ้า สบายดี